อบต.หน่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นเพื่อท้องถิ่นเจริญก้าวไกล
ชาติรุ่งเรืองให้ประเทืองและงามวิไลอนามัยประปาน้ำไฟขอตั้งใจอาสา
องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางโทนโดยนายกประทุมเทพธรรมขอเชิญพี่น้องชาวตำบลห้วยยางโทนเข้าร่วมขบวนแห่เทียนประจำพรรษาณวัดพุเกตตำบลห้วยยางโทนอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
หมายหลายด้าน
ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2558 ชมขบวนแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่ตระการตาด้วยขบวนรถบุพชาติที่ตกแต่งอย่างสวยงามและขบวนวัวเทียมเกวียนพร้อมด้วยสาวงามทั้ง 5 หมู่บ้านเริ่มขบวนแห่ที่หน้าตลาดนัดร้านหมูวันนาเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป กลางคืนชมรำวงย้อนยุคพรจุฬาคอมโบ
รำวงรำวงย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุครำวงหนุ่มเอ๋ยสาวเอ๋ยเรามารำวงย้อนยุคย้อน
ดำเนินการโดยคุณปาเยสคุณวนาสุขสำราญคุณท้วมบัวงามคุณเล็กอินพรหมกรรมการวัดภูเกตผู้จัดงาน
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไรอย่าเที่ยวไปละเตะติงให้เขา แม่ปูพร่ำสอนลูกปูเดินอย่าเซละเชไปไม่เอาแม่เธออับอายใครเขาว่าไม่สั่งสอนเราให้ดี